อยากจะให้คนในสังคม คนปกติทั่วๆไปนี่มองคนพิการว่าเขาควรจะได้สิทธิ์ ที่เขาควรจะได้
ผมอยากจะบอกว่าคนคนพิการอยู่ในสังคมนี่ไม่ใช่เป็นภาระของสังคมนะครับพวกคนพิการทุกวันนี้สามารถประกอบกิจการของตัวเองได้ประกอบธุรกิจของตัวเองได้อยากให้ผู้พิการทุกๆคน ใช้สิทธิ์ของตัวเองในจุดนี้ออกมาสู่สังคม
เมื่อเอ่ยถึงความพิการ หลายคนอาจมองว่า ความพิการคือเรื่องน่าเศร้า น่าสงสาร และคนพิการควรจะได้รับการสงเคราะห์ช่วยเหลืออย่างเดียว เพราะพวกเขาคือผู้ที่ขาดประสิทธิภาพที่ดีในการดำรงชีวิต แต่คุณรู้ไหม ว่านั่น คุณกำลังมองผิดจากความเป็นจริง เพราะแท้จริงแล้ว คนพิการคือผู้ที่ยังเต็มเปี่ยมไปด้วยความสามารถ อาจทำได้ช้าบ้าง ด้วยสรีระที่ไม่สมบูรณ์ แต่พวกเขาก็สามารถทำทุกอย่างได้ และบางทีอาจทำได้ดีกว่าคนทั่วไปด้วยซ้ำ
ผมวิชัยสายมั่นครับ ตอนนี้ผมทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะครับ งานที่ทำเกี่ยวกับอยู่ในกลุ่มงานกายภาพบำบัด ผมจะไปให้ความรู้เรื่องสิทธิแก่ผู้พิการว่าผู้พิการต้องการอะไรบ้าง ขอรถวินชงวินแชร์ให้ผู้พิการอย่างเงี้ย สิทธิต่างๆ สิทธิประกันสังคมหรือสิทธิกรณีทุพพลภาพต้องได้รับสิทธิอะไรบ้าง ส่วนมากที่ผมมาก็ขับรถไปเล่นกับเพื่อนไปอะไรไปให้กำลังใจผู้บงผู้ป่วยที่เขาจะคิดว่า ท้อแท้อย่างเงี้ย คือ อันที่จริงนะก็มันฝึกไม่นานหรอกเพราะว่าผมเคยเห็นผมเคยขับรถมาก่อนไง ผมก็เลยแต่ hand control นี่เพิ่งเพิ่งมาติดแล้วก็ขึ้นเองก็จับไปเลยอย่างเงี้ย ก็อยู่ประมาณวันสองวันนะครับ ค่อยค่อยคล่องตัว ผมอยากจะบอกว่าคนคนพิการอยู่ในสังคมนี่ไม่ใช่เป็นภาระของสังคมนะครับเรามีความรู้เรามีมันสมองอยู่เรางัดตรงนั้นออกมาใช้ในกิจวัตรประจำวันของเราว่าเราต้องทำอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าสิ่งอะไรต่างๆที่เรา ทำในปัจจุบันเนี่ย เราสามารถทำได้เหมือนคนปกติ
สวัสดีครับผมนายสมหมาย ผ่านพินิจครับผม ปัจจุบันซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ครับ ซ่อมอิเล็กทรอนิกส์ก็พวก ทุกอย่างนะครับอิเล็กทรอนิกส์ ตู้เย็น ตู้เย็นทีวี แอล ซี ดี พลาสมาคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ ซ่อมหมดครับ คนพิการนี่ ไม่ไม่ต้องช่วยเหลือเขาก็ได้ ไม่ต้อง ให้ความสงสารเขา แต่ ดูเขาก่อน ถ้าถ้าเราไปช่วยเหลือเขานั่น เขาจะ เขาจะช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ ต้องให้เขาลองช่วยเหลือเขาอันตัวเองก่อน
ผมเป็นประธานชมรมคนพิการไทยใจอาสา ผมในฐานะที่เป็นคนพิการรุนแรง เลยมีหนทางที่พอจะมีรายได้บ้างก็คือต้องศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ ก็สร้างเว็บไซต์สามารถสร้างเว็บไซต์เป็นของตัวเองพอเรามีเว็บไซต์เสร็จเราก็สมัครทำ AdSense Google เขาก็จะเอาโฆษณาต่างๆที่ตรงกับกลุ่มเป้าหมายเมื่อมีคนมาคลิกดูโฆษณาของ Google ที่อยู่ในเว็บไซต์เราเราก็จะได้ส่วนแบ่ง ที่ Google จะแบ่งให้เรา คืออยากจะเปลี่ยนทัศนคติจาก คนพิการ ที่เขามองกันว่าเป็นสังคมที่เวทนาให้โอกาสให้สังคมให้รัฐบาลนั้นมอบสิทธิ์ให้ให้กับคนพิการแล้วคนพิการก็จะสามารถที่จะดูอยู่ในสังคมเท่าเทียมหรือใกล้เคียงกับคนปกติทั่วๆไป
อยากจะบอกว่าทุกชนชั้นทุกวรรณะของเรานะคะในในส่วนของคนพิการหรือคนปกติเช่นกันนะคะเราไม่อยากให้เกิดความแตกแยกกันไม่ว่าจะมองเห็นเขาณที่ใดแห่งใดสายตาที่เรามองเขาให้เรามองเราให้มองเขาเหมือนคนปกติทั่วไปเหมือนเรามองเพื่อนทั่วไปที่มีร่างกายครบสามสิบสองประการอยากให้มองในลักษณะนั้นนะคะไม่อยากให้มองว่าอุ้ยตายคนนี้นั่งวินแชร์ต่างจากเราดูน่าสงสารจังเพราะสายตาที่เราส่งออกไปในขณะที่เราคิดนั่นแหละเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเจ็บมากกว่าอย่างอื่นนะคะ
คนพิการคือผู้ที่เต็มไปด้วยศักยภาพและความสามารถ พวกเขาพร้อมที่จะแสดงฝีมือ ขอเพียงสังคมให้การยอมรับ และมอบความเสมอภาค ให้ได้รับโอกาสแสดงความสามารถที่มี เพื่อพิสูจน์ให้เห็นว่า ทุกคนแม้จะมีร่างกายที่แตกต่าง แต่พวกเราก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ ภายใต้โลกกลมๆใบเดียวกัน